รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
ช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวมักเกิดขึ้นบนโต๊ะอาหาร วันนี้รายการสำรับคนดัง พามาเปิดสำรับของศิลปินนักร้อง ผู้มีเอกลักษณ์ทั้งเสียงร้อง รวมไปถึงเรื่องราวที่เขาได้ถ่ายทอดลงไป ในเนื้อร้องของแต่ละเพลงที่เขียน ว่าน ธนกฤต พานิชวิทย์ควงคู่มากับคุณแม่คนเก่ง คุณแม่วานิสาพานิชวิทย์พร้อมเปิดเผยรสชาติความอร่อยจากทุกเมนูที่ทำให้ว่านเป็นศิลปินคุณภาพจนถึงทุกวันนี้ จะสนุกและครบรสชาติขนาดไหน ไปติดตามชมกันเลยครับ
โอ้โหกำลังอีอ๋อกันอยู่เลยสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องว่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับพี่ปัง
ผม
ค่ะ
ครับ
พี่เอานี้มาฝากครับผม
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ข้าวคลุกปลาทู
ใช่ครับสมัยเด็กๆผมจะโดนหลอกว่านี่มันเป็นอารยธรรมของญี่ปุ่น
อ๋อ
ย่าผมจะ
ข้าวปั้น
หลอกล่อว่าเนี่ยเป็นข้าวปั้น
ข้าวปั้น ครับผม
คุณย่ามีหลานสิบเจ็ดคน
ครับ
ป้อนไม่ไหวอะค่ะ ต้องทำเตรียมไว้ก่อนแบบปั้นปั้นเป็นข้าวปั้น
เดี๋ยวนะครับ ชอบไหม
ยายก็จะปั้น
ชอบเพราะว่า
อร่อยนะ
เราเป็นเด็กเราก็แบบหยิบง่ายหยิบง่ายวิ่งไปเล่นได้
ง่าย ครับผมแล้วตอนเด็กๆเลี้ยงยากไหมครับคุณแม่
เลี้ยงไม่ยากค่ะ ไม่ดื้อ ไม่ซนเด็กผู้ชายส่วนมากจะซนเขาไม่ซนค่ะ
ครับ
จับให้เขานั่งอยู่ตรงไหนมีของเล่นให้เขาก็จะเล่น
ตุ๊กตาตัวหนึ่ง
ครับเป็นบาร์บี้
ผูกโบ ผูกโบ
ครับ
ได้ข่าวมาว่านะครับผมน้องว่านเนี่ย
ปวดหัว
คุณยายเนี่ยรักมากๆเลยใช่ไหมคุณแม่คุณอาจารย์
สโลแกนคุณยายตอนว่าเล็กๆ คือหลานหลานข้าใครอย่าแตะ
ครับ
ใครทำร้องไห้ ใครขัดใจ คุณยายก็จะวิ่งมาดูแล
ครับ
ทุกอย่างที่จะต้องป้อน มือเนี่ยไม่ต้องใช้เลย
ง่อยเลยว่างั้นครับผมได้ครับครับ
อนุบาลเนี่ยคุณยายก็จะแซะจากที่นอน
จ้ะ
อุ้มไปอาบน้ำ ยายก็จะแต่งตัวใส่ถุงเท้า ติดนี่ยืนกางแขนใส่เสื้ออย่างเดียว
อย่างเดียว
นี่มือผมเพิ่งมามีแรงตอนอายุยี่สิบเองนะครับเนี่ยผมไปกายภาพที่โรงพยาบาลโถ่เอ้ย
โอ้โหง่อยเอ้ยไอ้ง่อย
แต่พอเขาเห็นแม่เนี่ยลงมาปุ๊บเนี่ย
ครับ วิ
คุณยายไม่ต้องก็ได้ว่านทำเองได้ติดทำได้ทุกอย่างเลย
เหรอ โอ้ยแอปเก่งอย่างนี้
ครับผม
อ้าวนี่นี่มีภาพแววแววนิดนิดนี่เด็กๆก็อยากเล่น
ตอนนั้นชอบมีศิลปินที่ชอบเป็นสุเมธแอนด์เดอะปังครับก็เลย
นี่ไงมันถึงเจริญถึงทุกวันนี้ไงว่าน
ขอบคุณมากครับพี่
ถามคุณแม่ต่อดีกว่าพอคุณยายตามใจ
ครับ
แม่ก็เลยก็เลยทำไงดี
จริงๆอนุบาลเริ่มอนุบาลเนี่ยก็เริ่มมีบ้างละที่แม่จะแบบแย้งอุ้มมาจากคุณยายค่ะ
มาเลย
อุ้มแล้วแม่ก็จะเสียงดังว่ามานี่เลยเดี๋ยวจะตีให้ตายเลยแต่
โอ้โหคุณยายเลย
<laughs> คุณยายเต้นแบบ
เหรอครับ
<laughs> พาขึ้นไปข้างบนห้องแล้วก็จับเขาวางแล้วก็นั่งคุย
ครับ นั่งคุยกันดีๆ
นั่งคุยกับเขา
อ๋อที่สำคัญเลยครับคุณแม่เนี่ยเลี้ยงลูกมาด้วยหนึ่งอย่างนั่นคือวิธีการใช้เงิน
เริ่มตั้งแต่ปหนึ่ง
อ่าฮะ
เขาเริ่มมีรายได้ไปโรงเรียนคือวันละสิบห้าบาทคุณยายก็แอบให้อีกห้าบาทก็เป็นยี่สิบแม่ก็มานั่งคุยกับเขาบอกว่าคุณแม่จะให้ว่านเนี่ยเป็นเงินเดือน
ไม่ ครับ
เดือนละหกร้อย
หกร้อย
เดือนไหนลูกเหลือเงินเดือนละสี่ร้อย
ครับ
คุณแม่เพิ่มให้อีกสองร้อยไปฝากธนาคาร
โอ้แบบแบบขั้นบันไดนะครับนี่
แต่ธรรมดาครับ
เหลือไหม
เหลือบ่อยๆเลยครับ
เหรอ
เพราะว่าขี้งก
ขโมยเงินเพื่อน
ใช่ครับโธ่เอ้ย
ใครๆก็ยังอยากได้ของเล่นเนาะอยากได้อันนู้นอันนี้อันนี้อันนั้นเราเอาเงินนี้ไปซื้อไหมหรือว่ายังไง
ครับ อยากได้เครื่องเกมอยู่รุ่นหนึ่งคือ Super Famicom แต่พอไปถึงที่ร้านเนี่ย
เออ
เขาบอกว่ามีรุ่นใหม่กว่าเป็น PlayStation ออกมาแล้ว
อ๋อ
ยุคของ ซี ดี รอม นี่เข้ามาแล้ว
เออ เออเออเออ
หมื่นสาม
หมื่นสาม
แผ่นเกมอีกสองแผ่น หมื่นสี่
หมื่นสี่
นี่ครับ
สิบขวบครับคุณผู้ชมครับเก็บสตังค์ได้หมื่นสี่ไปซื้อจากน้ำพักน้ำแรง
ใช่ครับ PlayStation ใช่ครับ เล่นไปก็แบบ ใช่เปล่าวะ
อืม
แต่เขามาดูสมุดบัญชี
ตังหมดเลยอ่ะ
ครับ
รู้งี้ไม่เบิกดีกว่า
อ๋อสำนึกไง
ตังหมดเลยอ่ะ เก็บมาตั้งกี่ปีวะ
สำนึก
ได้แค่ไอ้สองซีดีสองแผ่นเนี่ย
วูบเดียวไปไอ้ก้อนนี้มาเออเวลาเด็กๆเล่นเกมนะมันติดอ่ะแล้วการเรียนเป็นไงอ่ะ
ครับ ใช่
แม่ก็ต้องมีมีวางกฎอีก
วิธีอีกอ่า
เย็นวันศุกร์หลังจากทำการบ้านเสร็จแล้ว
จ้ะ
ไปเอาเกมในลิ้นชักมาต่อได้
มาเล่น
แล้วเที่ยงวันอาทิตย์
ผม
ครับ
ต้องเก็บเครื่องเลย ถ้าเกินกว่าเที่ยงแม่บอกว่าแม่จะโยนทิ้งถังขยะ
เก็บเลย
เอาทิ้งจริงครับ
เหรอ
จริงๆ
ตอนแรกไม่เชื่อเพราะว่าโหไม่กล้าทิ้งหรอกของก็บอกเองว่าของแพงของมีราคา
โถ่เอ้ย เออโถ่เอ้ยเออ
ทิ้งจริงทิ้งไปในถังขยะแบบขยะเปียกครับปึ๊บโอ้โห
อ้าวบัลไลสิครับอย่างนี้นะ
น้ำแกงเมื่อวานเข้าไปในซอกจอยอย่างเงี้ยผมโอ้โหตายแล้ว
ครับครับ นี่ครับยังไง พังไหมพังไหมเกือบพัง
เอาขึ้นมาเช็ดได้
ขึ้นมาเช็ดพังแล้วเส้นทางของชีวิตที่มาเกี่ยวกับเรื่องดนตรีมันเริ่มต้นตรงไหนครับ
เริ่มตั้งแต่มีเกมอะค่ะเกมที่เขาได้มาเนี่ยเขาก็จะหมกมุ่นโอเคแม่ก็จะให้เขาเล่นวันศุกร์จนถึงอาทิตย์เที่ยงใช่ไหมคะ
เกี่ยวครับ ครับ ครับ อ่า ครับ
แต่ว่าแม่ก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
ก็คุยกันว่าอยากเรียนดนตรีไหมอะไรเงี้ยเขาก็ไปเห็นญาติเขาคนนึงเล่นกีตาร์
ครับ ครับ
แล้วเขาบอกว่าเท่ ก็คุยกับลูก
อืม
ก็ไปเรียนโรงเรียนดนตรีแถวบ้านครับ
ครับ
ไปถึงเขาให้ผมเลือกสองทางซึ่งไม่ใช่ทางที่ผมต้องการเลือกเอามีอิเล็กโทรนกับเปียโน
อ๋อทำไมงั้นอ่ะ
คือนิ้วผมสั้นได้มั้งครับผมเป็นคนมือเล็กอ่ะ
นิ้วเขาสั้น
อ๋อรู้แล้ว
ใช่นิ้วนิ้วอย่างเดียวฮะนิ้วอย่างเดียว
เข้าใจแล้วรู้แล้วรู้แล้วอืม
ครับ ใช่พี่
ตัวก็เบ้อเร่อเบ้อร่ามือเล็ก
<laughs> มือเล็กก็เลยเรียนเนี่ยครับเรียนอิเล็กโทรนไปไปสักสองปีพอมือเราเข้าที่เข้าทางอ่ะ
อ่า ครับ อ่า
ก็ย้ายมาเรียนกีตาร์
อ๋อ
ครับ
เริ่มรู้สึกว่าเราเรารักดนตรีมากๆจริงๆเนี่ยตอนสักอายุเท่าไหร่
มาตอบตัวเองได้ครับว่าชอบจริงๆเลยเนี่ยช่วงสักประมาณม.ปลายนะผมเนี่ยเหมือนทำอะไรก็เบื่อเร็วหมายถึงว่าไปเรียนอันนี้ไปเรียนแม่ให้ไปเรียนจินตคณิตอะไรก็ไม่รู้ดีดลูกคิดให้ไปเรียนวาดรูปวาดก็ไม่สวยแต่สิ่งที่มันอยู่กับผมมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก
อืม ชอบจริงๆอืม เออ อะไร อ่า
เด็ก
ตั้งแต่เก้าขวบจนถึงวันนี้เฮ้ยอ๋อมันคือกีตาร์นี่หว่าคือดนตรีนี่หว่า
ดนตรีกีตาร์เออ
ที่เราไม่เคยเบื่อเลยเราเบื่อจากอย่างอื่นเราก็มานั่งเล่นทุกวันได้อย่างเงี้ยครับ
อ่า ก็เลยตัดสินใจที่จะไปพยายามจะเรียน
หรือเอาเป็นอาชีพไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคณะดนตรีนี่แหละ
อ่า ตั้งใจเลย
บอกที่บ้านบอกคุณแม่
บอกแม่เนี่ยบอกบอกที่หลังสุด
อ๋อ
เขาจะต้องหา
ก็ตีโอบมาก่อน
ล็อบบี้ใช่ไหมตีโอบมาก่อนเออ
ตีโอบรอบมาก่อน
หาพักพวก
แล้วมีอยู่วันหนึ่งก็นั่งประจันหน้ากัน
ครับ
<laughs> แต่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นคุณยายคุณพ่อคุณน้าผู้หญิงนะผู้ชาย
โอ้
ผมจะไม่ล้มเดียวเดียวดายแน่นอน
ไม่แน่นอนถ้าโดนก็โดนกันหมด
ครับ โดนก็โดนกันหมด
แล้วคุณแม่ว่าไงอ่ะ
แม่ก็เหมือนหยุดหายใจไปชั่วขณะค่ะแล้วถามว่าจะเรียนไปทำไม
ครับนิดนึง
เรียนไปทำไมคือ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 ใจแม่เนี่ยแม่คิดแต่ว่าจบแล้วก็ต้องไปเล่นดนตรีกลางคืนตามผับตาม
พี่พี่ตอบไง
ใช่
บาร์ใช่ไหมคะ
ความมั่นคงเนี่ยมันไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะ
ใช่ ใช่ เขาบอกว่าเขาอ่ะอยากเป็นโปรดิวเซอร์อยากเป็นนักแต่งเพลง
อ๋ออ้าวแล้วเอาแล้วตอนนั้นไม่อยากเป็นนักร้องนักร้องออกมาร้อง
ถ้าเขา
ไม่อยากครับไม่กล้าร้องเพลงครับ
เขาขี้อาย
เหรอคุณแม่เคยเห็นเขาร้องเพลงไหมตอนนั้นนะนะ
ไม่เคย
อ๋อแล้วไม่เคยเลย
ส่งเรียนดนตรีมาไม่เคยเล่นกีตาร์ธรรมดายังไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่ได้ยินเสียง
แอบเล่นครับ
ไปเล่นที่ไหนครับ
เล่นในห้องครับ
เล่นในห้องอ๋อ
เล่นในห้องบางทีแบบว่าเห็นเพื่อนมาหรือได้ยินเสียงกีตาร์แม่กับพ่อก็จูงมือขึ้นไปไปแอบฟังที่ประตูได้ยิน
ไปฟัง
ได้ยินเสียง
หยุด
เสียง
หูแปะกับประตู
หยุดเล่นเลย
หยุดเล่น
เหรอ
ถามเขาอีกหลายประโยคอะค่ะจนประโยคสุดท้ายที่เขาให้คำตอบกับแม่มาเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าคุณแม่สอนว่านเองไม่ใช่เหรอครับว่าทำอะไรต้องทำให้ได้ดีที่สุดว่านคิดว่าว่านเรียนดนตรีเนี่ยว่านจะทำได้ดีที่สุดแล้วแม่ก็ต้องยอมเขาด้วยประโยคนี้แต่ใจแม่เนี่ยไม่เป็นไรหรอกเขาคงให้เขาสักปีหนึ่ง
ครับ ครับ ครับผม
ขอเงื่อนไขคือถ้าเรียนต่ำกว่า
ครับ
สามจุดห้าเทอมไหน
เงื่อนไขยากมากครับ
สามจุดห้าเวยเอ้ยแล้วตอนนั้นอ่ะ
ออก
ตอนวิทย์คณิตเนี่ยผมได้แม็กซ์สุดของผมนะครับสอง
เออ เออ
สองจุดสี่ไม่เกินลงมา
สองกว่า
แล้ว
สูงสุดที่ ศูนย์จุดเก้า
แล้วเทอมแรกก็ได้ สามจุดห้า จริงๆ
ได้จริง
โอ้ยทะลุไปเลยครับ สามจุดเจ็ดนู่นเลยผมทะลุไปไกลครับ
ได้จริงได้จริง
โอ้เก่งเก่งว่ะ
แม่ใจแป้วเลย
ไม่น่าให้มันไปทางนี้เลยใช่ไหมประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะ
ใช่ แต่ใจก็เออยังเหลืออีกเทอมหนึ่งอะไร
ครับ ครับผมไปวัดอีกเทอมหนึ่งแล้วอีกเทอมเป็นไงอีกเทอมเป็นไง
โอ้เพดานผมสูงมากครับไม่มีต่ำกว่า
ได้
สามจุดห้า ครับ
ได้
โอ้โห
ผมไปยาวๆเลยครับ
จริงๆได้จริงๆ
เกียรตินิยมไหมเนี่ย
ไม่นิยมครับ
หลังๆไม่ไหวอะ
เพราะว่าไปจะเข้าเอ
ถ้าถ้าไม่เข้าเอ เอฟ
เอฟ
ปีอะไรถึงเข้า เอ เอฟ
ปีสามครับ
นี่ไงซีซั่นนั้นออฟสุพนัท
ใช่ครับ
ได้แชมป์
แม่ได้ยินเขาร้องเพลงครั้งแรกก็ที่เขาไปอยู่ในบ้าน เอ เอฟ อะค่ะ
เหรอครับนั่นคือครั้งแรกเลย
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ
รู้สึกไงแม่
เออก็ยังดีวะ
รู้สึกว่าเรา
ก็โอเคนะก็โอเคก็พออ่าได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ลูกเราก็ลูกเราก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านตั้ง
เราออกมาแบบนี้ ก็ยังได้อยู่ได้อยู่
ไม่อยู่ครับสองเดือน
สอง
สอง
ผมอยู่
เดือน
เดือน
สองเดือนผมเลยอยากจะออกตั้งแต่
ใช่ไหม
อาทิตย์แรกผมก็คิดถึงบ้านแย่แล้วครับ
โอ้โห เขาไม่เคยไปค้างที่อื่นเลยนะคะ
ครับ
ตื่นมาเรียนเต้น
ไปเรียนรอดออะค่ะที่ที่ที่เขาชนไก่
ที่เคยค้าง ที่ไม่กลับบ้านไว้ง่าย
ที่ไม่กลับบ้าน
นอกนั้นคือจะไปไหนทำอะไรก็แล้วแต่
ก็ต้องกลับบ้านถามว่าห่วงไหมแม่ไม่ห่วงเพราะว่าแม่ได้เห็นเขาในจอทีวี
ครับ ครับ
แต่คนที่แบบนั่งดูในจอทีวีมากกว่าแม่เนี่ยเพราะแม่ยังต้องออกไปทำงาน
คือ
คุณยาย
เอาคุณยายนี่ไง
คุณยายนี่แบบข้าวนี่คุณยายก็ต้องมานั่งทานหน้าทีวี
หลานข้าใครอย่าแตะ ปกติเนี่ยก่อนที่จะเข้าบ้าน เอ เอฟเนี่ยเป็นคนกินง่ายไหม
ครับ โอ้ถ้าผมทานง่ายมากครับทานง่ายทานซ้ำ
ทานอะไรก็ได้ ได้เลย
ถ้าชอบอะไรก็จะทานอยู่อย่างนั้นนะครับ
ไปดูครับแม่ลูกคู่นี้เมนูเด็ดของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผม
ได้ครับ
พักกันสักครู่ครับ
ช่วงหน้าคุณแม่วานิสาขอโชว์ฝีมือการทำซอฟต์คุกกี้เมนูโปรดที่เติมเต็มความสุขให้หนุ่มว่านพร้อมพูดคุยถึงอีกหลากหลายเมนูรสชาติถูกปากถูกใจจากสำรับในบ้านอดใจรอสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
และมาถึงอีกหนึ่งความประทับใจกับการเปิดเผยเรื่องของสำรับในบ้านของหนุ่มว่าน ธนกฤต พร้อมกับการทำเมนู soft cookie เมนูแห่งความสุขจากคุณแม่วานิสาถึงลูกชายคนเก่ง จะน่าทานขนาดไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
และนี่เลยนะครับสำหรับคนดังวันนี้นะครับต้องถือว่าเป็นสำรับของหวานซึ่งว่านชอบมากๆอร่อยมากๆต้องขอให้คุณแม่ทำทุกครั้งเลยเวลาจะมีวาระพิเศษ
วาระปีใหม่อะไรเงี้ยครับใช่ครับเหมือนทานแล้วก็ชอบเองแล้วก็อยากจะเอาไปให้คนที่เราเคารพนับถือ
ใช่ไหม ปีใหม่ อ๋อโชว์ฝีมือคุณแม่หน่อยอย่างนี้นะครับผมนี่คืออะไรครับ
ใช่ครับใช่ครับ ซอฟคุกกี้เนาะ
ซอฟต์คุกกี้ค่ะ
ซอฟคุกกี้ครับส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
ครับ
ก็จะมีเนยน้ำตาล น้ำตาลทราย น้ำตาลไอซิ่งแล้วก็น้ำตาลทรายแดง
ไอซิ่งผสมกันน้ำตาลทรายแดง
อืม
ไข่ไก่
ด้วย
อืม
ครับ
กาแฟ
กาแฟ
อืม
แล้วก็วานิลาของแม่ใส่ไปในนี้แล้วนะคะผงวานิลา
ใส่ไปเรียบร้อยครับผมครับมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับผม
แล้ว ค่ะช็อกชิพ
choc chip ครับผมแมคคาเดเมียครับ
อันนี้ถั่วไว้ค่ะแล้วลูกเกด
คุกกี้นี่ทำยากนะมันต้องเยอะๆไม่ใช่เหรออันนี้ไม่ยาก
เห็นแม่ทำแป๊บเดียวเหรอครับไม่ทำ
คุกกี้ง่ายมาก
เหรอครับ
อะไรครับ
อ่านี่เลยเริ่มต้นนี่นะครับ
ค่ะง่ายมากอันนี้เราก็จะใช้กลิ่นกาแฟใส่ลงไป แป้งอเนกประสงค์นะคะ
ครับ
กับผงวานิลา เดี๋ยวให้ว่านช่วยร่อน
ผมช่วยแม่เอ่อไตรมาสละครั้ง
เหรอ นำส่วนผสมสองอย่างนี้ไปผสมกัน
อ่ะใช้ค่ะ
อันนี้แววตาของแม่มีความมองมาที่ผมแล้วบอกว่าเกะกะ
อ๋อภาษาญี่ปุ่นว่าเกะกะ
ครับ เกะกะ
เราก็ใช้ไม้พายเนี่ยนะคะคนก็ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดใช้เครื่องตีเนี่ยมันจะฟุ้งค่ะแป้ง
โอเค ครับ
ดูก็รู้นะคะ ไตรมาสหนึ่งครั้งหนึ่งเลย
ซึ่งไม่ได้ใช่ไหมอย่างนี้เยอะไป
ได้
ไม่
หรือว่าอะไร
เลยครับ
ไม่มันต้องเลี้ยงให้มันแบบให้ดูสวยงามกว่านี้
นั่นมันเป็นวิธีของยุคกลางครับนี่คือยุคใหม่ครับ
อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับซอฟต์คุกกี้ฝีมือคุณแม่คุณลูกคู่นี้
ครับ
เดี๋ยวไปอบกันเลยครับ อร่อยมาก อร่อยเลยและนี่คือนะครับนอกจากคุกกี้เนี่ยนะครับเป็นสำรับในบ้านครับผม
ซุปเศษเนื้อครับ
ซุปเศษเนื้อด้วยฝีมือ
ซุปเศษเนื้อ
คุณยายครับ
คุณยายครับอืม
คุณยายทำอาหารอย่างหนึ่งเนี่ยทำหม้อใหญ่
อืม อืม
มันทำเซตเล็กๆไม่เป็น
คนเยอะป่ะ
ผมก็ ไม่เยอะครับแต่ผมจะทานซ้ำๆอยู่แล้วนะครับก็จะทาน
อืม
สามวันสี่วันก็ว่าไปอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ทำทุกครั้งแล้วก็จะชอบทานบ่อยๆก็เป็นซุปใสปกติเนี่ยครับแต่ว่าเนื้อต้องไปซื้อที่ตลาดชลประทานตอนเช้า
อืม อ่าฮะ
จะมีร้านที่เขา
ไปส่งหลานก่อน
อ๋อ
เขาจะกลับแวะซื้อเนี่ยจะเป็นเศษๆมีติดมันมีติด
นิดนิดหน่อยหน่อย
อ่าอ่า
ปอดติดกระเพาะอะไรก็ว่ากันไปใช่ครับ
นิดนึงนิดนึงก็คือเป็นเศษเนื้อ เป็นแบบซุปเปรี้ยวๆไหมซุปเปรี้ยวไหม
ใช่ครับก็ซุปมะเขือเทศประมาณนั้นซุปมะเขือเทศใส่หอมใหญ่
อ๋อเหมือน อ่าซุปเปรี้ยวใส่มะเขือเทศ ซึ่ง จะต้มเปื่อยไปเรื่อยๆต ตั้งไว้แล้วกิน
ใช่ครับสักวันที่สามนะวัน
งวดงวดหน่อย
มันกำลังงวดงวดแล้วก็เนื้อนี่แบบโดนเหงือกก็ไปแล้วครับ
อ่ะ ส่วนนี่
ก็ยังเป็นคุณยายอยู่
คุณยายอยู่เป็นแกงจืด
ครับ แกงจืดฟัก
เอ๊ะแต่หน้าตาแปลกๆหนวดปลาหมึกครับ
ครับคือที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่าคุณยายแล้วใส่ปลาหมึกแห้งกับกุ้งแห้งครับเหมือน
ลงแห้งกุ้งแห้ง
ความหอมของน้ำซุปเนี่ยมันจะเป็นแบบ โบราณโบราณหน่อยครับ
อ่าใช่แล้วก็มีความเค็มๆหวานๆของของตัวปลาหมึก
ใช่ครับ ปลาหมึกเนี่ยเห็นก็ต้องไปเอาไป
ไปย่างไฟ
เอาย่างไฟก่อน
เผาเผา ย่างไฟก่อนก็จะได้ซุปหน้าตาแบบนี้มาสักวันที่สองที่สามเช่นเดียวกัน
นี่ อันนี้ เหมือนกันอันนี้ก็กินเป็นโอ
โอ้โห้
ต้องกิน
คือ ผมเป็นคนทานจืดครับก็จะได้แกงจืดมาสองแบบแล้ว
เขาไม่เขาไม่ทานเผ็ดค่ะ
อ๋อครับผมมาที่ขนมบ้างนี่นี่กล้วยบวชช
ครับ
ี
อันนี้จะเป็นของหวานที่ทำหม้อใหญ่เหมือนกันแต่ว่าจะตามใจผมคนเดียวเพราะว่าหลายคนในบ้านจะชอบทานกล้วยที่มันแข็ง
แข็ง
แข็งแข็ง
ๆสู้ฟันหน่อยนะครับ
อ๋อ
แต่ผมเนี่ยประเภทเดียวกับเนื้อกับเศษเนื้อคือโดนเหงือกต้องมาเลยกล้วยเนี่ยครับมันจะเป็นเป็นชิ้นแค่ตอนอยู่ในชามในถ้วยเท่านั้น
มีขืนมีขืนอ๋อ เปื่อย ครับ
พอมันเข้าในปากปุ๊บมันต้องสลายแบบ
ราบ
โมเลกุลมันต้องแตกเลย
ราบย่อยง่าย <laughs> ราบเออ
ปั้งปั้ง ราบนะใช่ครับ
โอ้มีเสียงอย่างนี้ทันทีมาถึงนี่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมมันขนาดนี้จริงๆนะมันคือองุ่นปอกเปลือก
ผ่าครึ่ง
ต้องผ่านิดนึง
ผ่าครึ่งเอา
เอาเม็ด
เพื่อ
เม็ดออก
ออก
เอามีดคว้านแงกเน็ตออก้
โอ
นะครับเวลาทานก็เหมือนทานแบบขนมปั้งปั้ง
เราเรียกว่าองุ่นถอดเสื้อผ้าก็ได้นะครับผมไม่เหลือสักชิ้นหนึ่งเลยนี่ก็เหมือนกันแอปเปิลก็ต้อง
ปั้ง
แอปเปิลอย่าง
อย่างนี้
ครับผม
นี้
ปอกทุกอย่างเนียนๆอย่างนี้เลยนี่ฝีมือคุณยายปอกนั้นเลย
ครับ
พอจบ เอ เอฟ ซีซั่นสองนะครับ
ครับผม
ก็ไปออกอัลบั้มกับเพื่อนๆ
ครับตอนนั้นก็เอาเพลงของพี่ตุ๊กวิยดามาร้องครับ
เพลงอะไรนะ
เพียงแค่ใจเรารักกันเอามาทำในแบบที่มันเป็นอะคูสติกสบายๆตามภาษาที่ผมชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะคูสติกหน่อย เอ่อจนมาถึงนี่ฮะอัลบั้มเดี่ยวจริงๆนะครับระยะปลอดภัย
เดี๋ยวจริงๆครับนี่เพลงนี้หกเจ็ดปีแล้วเหมือนกัน
ประมาณ หกเจ็ด ปีนะครับผม
ครับ
มีบรรยากาศฝนตกรถก็ช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นต้องดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร
เดี๋ยวเราพักสักครู่นี่สำหรับในบ้านทั้งนั้นเดี๋ยวไปดูสำรับนอกบ้านของพี่ว่านเขาดีกว่าครับ
ครับ
ช่วงหน้าสำรับนอกบ้านจากหลากหลายร้านอร่อยของว่าน ธนกฤตพร้อมกับหมึกนึ่งมะนาวเมนูแห่งแรงบันดาลใจที่ถูกนำมาแต่งเพลงหนึ่งเพลงของผู้ชายคนนี้และอีกหนึ่งเพลงบอกรักจากว่านมอบให้คุณแม่ห้ามพลาดเลยนะครับ คุณผู้ชมคงรับรู้เรื่องราวความผูกพันของคู่แม่ลูกว่าน ธนกฤตพานิชวิทย์และคุณแม่วานิสาพานิชวิทย์ผ่านสำรับความอร่อยที่เกิดขึ้นภายในบ้านกันไปแล้ว ในช่วงนี้เราขอนำคุณผู้ชมพบกับหลากหลายเรื่องราวเมนูจากสำรับนอกบ้านที่บางเมนูสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชายคนนี้สร้างสรรค์หนึ่งเพลงเพราะๆขึ้นมาได้ทีเดียวจะเป็นยังไงนั้นเราไปเปิดสำรับพร้อมๆกันเลยครับ
และนี่คือสำรับนอกบ้านของน้องว่านนะครับผมนี่เลยครับตับหวาน
ครับผม
นี่จากร้านไหน
ตำแหลกครับอยู่ที่ประชานิเวศสามชอบมากครับคุณแม่ก็ชอบด้วย
คืออื่น
อร่อยมากค่ะร้าน
รสจัด
ค่ะใช่
ใช่ไหมครับสำรับต่อไปนี้เป็นอ๋อเส้นเล็กนี่เนื้อ
เนื้อ
เนื้อ
หมก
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 น้ำตกด้วยใช่ไหมใช่ไหมเนื้อหมกเนี่ยคุณผู้ชมบางคนไม่ทราบก็คือว่าจะไม่ลวกเนื้อแต่น้ำต้องร้อนมากแล้วก็ราดลงไปเหมือนกับทำให้สุกระดับหนึ่งที่นี่เลยครับผม
ใช่ครับ ก๋วยเตี๋ยวหลังบ้านครับอยู่
ก๋วยเตี๋ยวหลังบ้านเป็นร้านของน้องว่านกับครอบครัวเองเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผมเชิงสะพานพระรามห้านี่แล้วมาถึงตรงนี้ขนมจีน
ครับ ครับผม เรียกว่ายำขนมจีนครับ
ยำขนมจีน อันนี้ต้องทานกับคอหมูย่างเหรอหรืออะไร
มันเป็นคอหมูทอดมันเป็น combination กันที่ร้านเขาแนะนำผม
คอหมูทอด อ๋อกินด้วยกัน
ครับยำขนมจีนเนี่ยมันจะมีส่วนผสมก็คือน้ำปลาร้า
อ่า
มีมะนาวมีอะไรฟูฟูนี่เป็น
อ่า
ปลาดุก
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 ฟู
ฟูกับกากหมูครับก็ผักกระเฉด
ปลาดุกฟู กับ อันนี้ร้านไหนครับ
ร้านเก้าอี้ขาวครับเปิดกิจการอยู่ที่วัดเสมียนนารี
วัดสมินารีถัดมานี่เลยนะครับผมเนื้อปูผัดผง
ครับ ครับ
กะหรี่กับต้อง
กับเส้นหมี่ซั่วครับ
ต้องทานด้วยกัน
ต้องอันนี้ก็มาเป็นคู่กันคือถ้า
อันนี้ร้านไหน
ครัวนิรนามครับตรงแถวศรีสมานครับคือถ้าเกิดขี้เกียจแกะก็สั่งเป็นเนื้อปูมาแต่ถ้าอยากแบบอร่อยอร่อยกินที่ร้านร้อนๆเนี่ยผมแนะนำให้สั่งเป็นตัว
ครับ อ่าใช่ อ่า
ปูทะเลเลยผัดผงกะหรี่
และนี่ครับสองอย่างอันนี้ดูไม่ออกอะไรเนี่ย
ต้มยำหมูสับน้ำข้นชอบทานหมูสับแล้วก็ชอบทานต้มยำ
เหมือนกัน
ต้มย
เหมือนกัน
แล้วก็ควรเอามารวมกันไว้ครับ
ก็ถือวิสาสะสั่งบังคับให้เขาทำให้ทาน
ครับ
อันนี้คือหมู
ผัดสตอหมูกรอบฮะ
ร้านเดียวกันไหม
ร้านเดียวกันนะครับ
นี่ร้านอะไร
ชื่อร้านอำนวยชัยแบตเตอรี่
อ้าว
อยู่แยกนี่ฮะแถวสนามบินน้ำ
ำแบตเตอรี่
ร้านข้าวต้มชื่ออำนวยชัยแบตเตอรี่
ไม่ใช่แบตเตอรี่
เมื่อก่อนนี้ขายแบตเตอรี่แล้วผมว่าคงไม่
แบตเตอรี่
work
ชัวร์ครับก็คงจะเป็นร้านข้าวต้มคงไม่ชื่ออย่างนี้แหละครับ
ขายข้าวต้มดีกว่า work
คุณแม่เคยไปทานไหม
เคยค่ะ
ได้อยู่นะอร่อยดีเหมือนกันมาถึงนี่ครับ
บ่อยค่ะได้
ครับ
หมึกนึ่งมะนาว
ฮะ
ชอบขนาดแบบแต่งเพลงเลยฮะ
เหมือนเราชวนชวนคนที่เราพึงพอใจไปเที่ยวทะเลแค่นั้นนะครับ
อ๋อเหรอ
ก็ได้เพลงประมาณนี้ครับ กินลมชมน้ำทะเลกันไหม ลงไปในน้ำว่าเย็นแค่ไหน อยู่กันแค่เพียงสองคน โอบกอดรัดฟัดเหวี่ยงไม่สนใจใครที่ฉันพาเธอมาไกลแสนไกลเมื่อเห็นว่าไม่มีใคร จะบอกว่ารักเธอ
โอ้ย
แค่นั้นแหละครับ
เพราะทีเดียวเพราะทีเดียวนี่มาถึงสำหรับของหวานบ้างนะครับผมนี่บัวลอยไข่หวาน
ครับ บัวลอยไข่หวานนะครับชื่อร้านเขาเนี่ยจะชื่อว่าไข่เบตงแต่ว่า
ถ้อยเสีย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ คือท่านี้แบตเตอรี่อันนี้ก็ต้อง
อันนี้คมมากชอบอันนี้จากใจผมเลยครับ
ขอบคุณมากครับผม ครับขอบคุณมากครับผม
แต่ว่าผมกับเพื่อนๆเนี่ยอย่างเกรซเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยเขาจะเรียกว่าร้านบัวลอยน้องเถงเถงนี่เป็นชื่อลูกสาวเขา
ชื่อลูกสาว
อ๋อ
สมมติก่อนเราไปกินเราก็จะดูแบบน่ารักนะ
โตหรือยังน้องเถง
เป็นเพื่อนเรียนมาโรงเรียนเดียวกันนะ
โอ้โห
อยู่คนละห้องเฉยๆร้านอยู่ประชา
ร้านอยู่ไหนอ่ะ
คานิเวส
นิเวศสาม
อ๋อร้านอยู่ตรงนั้นนี่เองคุณแม่เคยไปร้านนี้ไหมครับ
ครับผม
บ่อยค่ะอร่อยค่ะอร่อย
เคยพบน้องเถงไหมครับน้องเถง
เจอค่ะ
อ อาหมวยเนาะ
อาหมวยอา
อาหมวยมากครับ
น้องเถง
หมวย
ตอนนั้นเธอเป็นเด็กบ้านโชห่วยยังเป็นอาหมวยตัวเล็กและไว้เปียนี่
เอ้ยเข้า ใช่ เฮ้ยโอ้โหคุณรู้จัก
เพลงนี้ชอบมากครับ
รสนิยมดีจริงๆเลยถึงได้เจริญอย่างเงี้ยคนเราเนี่ยคุณแม่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแม่ลูกคู่นี้มีความผูกพันกันมาก
เราก็จะคุยกันได้ทุกเรื่อง
ๆทุกเรื่องใช่ไหมครับ
แต่ว่าแม่จะเป็นคนที่ไม่ถาม
ครับ
รอให้เขาพูดเองเพราะว่าแม่ว่าแม่มีลูกผู้ชายเนี่ยถ้าแม่คอยวิ่งไล่ตามเขาเนี่ย
ครับ
เขาก็จะคอยหนี
อืม
แต่ถ้าแม่ยืนเฉยๆเนี่ย
เขาเข้ามาหาเอง
เขาเข้ามาหาแล้วแม่แบบแม่เคยบอกกับเขาว่า
ครับ
เหนื่อยนักก็มาหนุนตักแม่
อ
อ่าเอาแรงไว้ไปสู้
ืม อื
ข้างนอกใหม่แค่นั้น
ม
พี่ปังจะสอนแบบแต่ถ้ายังไม่เหนื่อยไปกับพี่
ครับผมผมมาเกรงใจคุณแม่จริงๆเลยผมอยากพูดมากเลยไหนๆก็เหนื่อยนักหนุนตักแม่แล้ว
ครับ
เคยบอกรักกันบ้างไหม
บอกกันทุกวันนะครับ
บอกทุกวัน
เหรอ
มันเป็นเหมือนมันเป็นเรื่องปกตินะครับ
บอกทุกวัน เหรอ
บอก
ไม่
ครับ
ทุกวัน
ไม่ต้องรอรอบครับ
ไม่ต้องรอรอบเลยธรรมดาเลยนะครับไม่ต้อง
ครับ เจอช้าก็ว่ากันไปเจอค่ำก็ว่าไป
ตลอดเวลา
ครับผม
แหมอยากให้บอกรักคุณแม่เป็นเพลงจังเลยสักหนึ่งเพลง
คือคุณแม่ชอบเพลงนี้ผมจับสังเกตได้หลายครั้งแล้วก็เมื่อประมาณสองปีก่อนมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเดี่ยวของ
ครับ
อ๋อ
ผมคอนเสิร์ตขนาดกลาง
ครับ
ผมตั้งใจว่าจะร้องเพลงนี้บนเวทีคอนเสิร์ตให้คุณแม่โดยที่ไม่ได้บอกเขา
ครับ อืม
ก็เราก็ร้องไปเลยก็มองสายตาไปดูแบบ คุ้มแล้วที่ส่งเรียนดนตรีมานี่อิ่มเอมกับบทเพลงนี้เหลือเกินนะเพลงนี้คุณแม่ชอบจริง
นี่ไงเออ ครับ
เพลงนี้โบราณหน่อยนะครับพี่ปังน่าจะรู้จัก
ครับ ได้เลยครับ
ฟางเส้นบางๆถักทอประสานเป็นรัง ใบไม้เป็นดังหลังคา ครั้งละเส้นสร้างรังที่สวยด้วยกัน
อ๋อ
เป็นวันของเราวันของเรา
อะไรสักอย่างนี้แหละครับ
โอ้ เป็นวันของแม่ลูกคู่นี้จริงๆเลยนะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆคุณแม่สอนให้ลูกเป็นคนดีครับสำหรับอาหารที่มีคุณค่าเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยความรักความอบอุ่นและความผูกพันเหมือนกับแม่ลูกคู่รักคู่นี้ครับผมพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกเรื่องราวทุกคำสอนจากคุณแม่วานิสาในวันนี้เป็นบทสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าทางความคิดที่ถ่ายทอดให้กับลูกผู้ชายที่ชื่อว่าน ธนกฤตจนทำให้เขากลายเป็นศิลปินที่มีคุณภาพจนถึงทุกวันนี้และอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่หล่อหลอมให้ว่านมีชื่อเสียงในวันนี้มาจากหลายรสชาติหลากเรื่องราวความอิ่มอุ่นของแต่ละเมนูที่เราได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้สัมผัสทำให้สำหรับคนดังของเราในวันนี้อบอวลไปด้วยรอยยิ้มและอิ่มใจไปด้วยความสุขจากแม่ลูกคู่นี้ครับ